สวัสดีครับเภสัชกรคังแดวอนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสารอาหารและพฤติกรรมที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของทารกแรกเกิดครับ เขาบอกว่าช่วงเวลาสำคัญที่สุดต่อการเติบโตที่ดีของลูกเราก็คือ 1,000 วันแรกครับ 1,000 วันแรกเกิดในที่นี้นั้นไม่ได้หมายถึง 1,000 นับหลังจากวันที่คลอดนะครับ แต่หมายถึง 270 วันที่อยู่ในท้องแม่ รวมกับอีก 2 ปีหลังคลอดหรือครบ 2 ขวบนั่นเองครับ ทำไมช่วงนี้ถึงสำคัญเหรอครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในชีวิตเราเลยล่ะครับ หลังจากที่เด็กเกิดมาแล้วตลอด 2 ปีสมองจะใหญ่ขึ้นถึง 2 เท่า และหลังจาก 3 ปีแล้วจะเติบโตถึง 85% ของผู้ใหญ่เลย เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะพูดถึงสารอาหารที่สำคัญต่อเด็กที่ยังอยู่ในท้องก่อนนะครับ เคยได้ยินบ่อยใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าแต่งงานแล้วให้ทานกรดโฟลิก เพราะนี่เป็นวิตามินที่จำเป็นเมื่อตั้งครรภ์ สงสัยใช่ไหมครับว่าพูดถึงกรดโฟลิกอยู่ดีๆทำไมไปพูดถึงวิตามิน เพราะกรดโฟลิกนั้นเป็นหนึ่งในตระกูลวิตามิน B นั่นเองครับ วิตามิน B นั้นแตกต่างกับวิตามินอื่นๆ เพราะเป็นกลุ่มที่รวมส่วนประกอบถึง 8 ชนิดด้วยกันครับ ในบรรดาเหล่านั้นวิตามิน B9 ก็คือกรดโฟลิกนั่นเอง ซึ่งจะมีเยอะอุดมสมบูรณ์ในพืชสีเขียว นี่เรียกว่ากรดโฟลิกครับ เหตุผลที่กรดโฟลิกสำคัญตอนตั้งครรภ์ก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับภาวะหลอดประสาทไม่ปิด หลอดประสาทในที่นี้เป็นเนื้อเยื่อที่จะกลายเป็นสมองและไขสันหลัง ช่วงแรกของทารกจะมีลักษณะเป็นกลมๆและรวมตัวสร้างเป็นท่อ ซึ่งหากเกิดปัญหาในขั้นตอนนี้เขาจะเรียกว่าภาวะหลอดประสาทไม่ปิด ซึ่งต่อไปสมองและไขสันหลังอาจจะเกิดความเสียหายได้ง่าย ในกรณีร้ายแรงอาจจะเกิดภาวะหลอดประสาทไม่ปิดที่สมองและกะโหลกศีรษะ แต่ยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดภาวะหลอดประสาทไม่ปิดนะครับ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือกรดโฟลิกนั้นเป็นวิตามินจำเป็นต่อการแบ่งเซลล์ และช่วงตั้งครรภ์ปริมาณกรดโฟลิกที่จำเป็นก็มากขึ้น และถ้าเราบริโภคกรดโฟลิกอย่างเพียงพอ ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหลอดประสาทไม่ปิดได้ แล้วกรดโฟลิกยังป้องกันไม่ให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เกิดภาวะโลหิตจาง ดังนั้นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดก็ควรรับประทานครับ WHO จึงแนะนำให้ทานกรดโฟลิกก่อนตั้งครรภ์2 เดือน จนถึงช่วงให้นมลูกเลยนะครับ ปริมาณที่แนะนำก่อนตั้งครรภ์คือ 400 ไมโครกรัม ช่วงตั้งครรภ์แนะนำให้ทาน 600 ไมโครกรัม และในช่วงให้นมลูกควรทาน 550 ไมโครกรัมครับ แม้ว่าผมจะบอกไปว่ากรดโฟลิกมีมากในผักสีเขียว แต่คนในปัจจุบันจะทานผักให้ถึงปริมาณที่แนะนำก็ยาก ดังนั้นการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพิ่มเติม ถือเป็นวิธีที่ดีเลยครับ ต่อไปจะแนะนำสารอาหารสำหรับทารกหลังคลอดช่วงแรกครับ ผมพูดไปแล้วว่า 2 ขวบแรกเป็นเวลาที่ร่างกายเติบโตเร็วที่สุดในชีวิต ดังนั้นในช่วงนี้เราจะต้องทานสารอาหารที่จำเป็นต่อการเติบโตของสมอง ซึ่งในสารอาหารเหล่านั้นตัวที่เราต้องรับประทานเป็นพิเศษก็คือ DHA ครับ DHA เป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งของโอเมก้า 3 นะครับ โอเมก้า 3 นั้นขึ้นชื่อในเรื่องการป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจในผู้ใหญ่ แต่นี่ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อเซลล์สมองอีกด้วยครับ แต่เมื่อปี 2018 สมาคมสารอาหารประจำเกาหลี กล่าวไว้ว่า 91.8% ของทารกแรกเกิดเกาหลีรับประทาน DHA ต่ำกว่าปริมาณที่แนะนำครับ ปริมาณที่แนะนำในการทานโอเมก้า 3 ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 12 เดือนคือ 500 มิลลิกรัม และตั้งแต่ 12 เดือนจนถึง 36 เดือนแนะนำให้ทาน 700 มิลลิกรัม ซึ่งมีมากในนมแม่และปลาที่มีกรดไขมันจำเป็นสูง แต่ถ้าการให้นมแม่ไม่ใช่เรื่องง่าย หรือรับประทานปลาที่มีกรดไขมันจำเป็นสูงไม่มากพอก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์โอเมก้า 3 สำหรับเด็กที่เด็กทานได้ สามารถทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้เลยครับ แม้ว่าพัฒนาการทางสมองของเด็กๆจะสำคัญแต่ความสูงก็สำคัญด้วย คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าพ่อแม่ต้องสูงก่อนลูกจะสูงตาม แต่จริงๆปัจจัยแวดล้อมมีผลมากกว่าที่คิดนะครับ จะยอมแพ้ไม่ได้นะครับ ปัจจัยแวดล้อมที่ส่งผลต่อความสูงนั้นมี 3 อย่างจำให้ดีนะครับ ได้แก่การออกกำลังกายสารอาหารและการนอนหลับ พูดง่ายๆก็คือการวิ่งเล่นการกินและการนอนนั่นเอง สิ่งเหล่านี้มีจังหวะเวลาของมันครับ ซึ่งช่วงเวลานี้เขาเรียกว่า golden time ของความสูง และมันคือช่วงไหนครับ ส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าคือช่วงวัยรุ่นที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนั้นครับ เป็นช่วงประถมอายุตั้งแต่ 7 ถึง 12 ปีครับ เพราะก่อนที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงวัยรุ่น ช่วงอายุ 7 ถึง 12 ปีนั้น เป็นช่วงที่สร้างพื้นฐานในการบำรุงร่างกายครับ เดี๋ยวผมจะบอกสารอาหารที่สำคัญในช่วงนี้ให้ฟังนะครับ สารอาหารที่ต้องรับประทานในช่วงวัยเจริญเติบโตนั้น คือโปรตีน แคลเซียม และธาตุเหล็กครับ ในหมวดโปรตีนนั้นเราสามารถรับประทานเนื้อสัตว์ เนื้อปลาผลิตภัณฑ์จากนม หรือถั่วให้เพียงพอได้ แต่ส่วนที่ต้องใส่ใจหน่อยก็คือพวกแร่ธาตุที่มีแคลเซียม และธาตุเหล็กครับ แม้ธาตุจะมี 11 ชนิดก็จริง แต่ใน 11 ชนิดนี้ มีข้อมูลว่าแคลเซียมและธาตุเหล็กสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตนะครับ โดยเฉพาะแคลเซียมที่มีอยู่ในร่างกายเราประมาณ 2% นอกจากจะถูกใช้ในการพัฒนากระดูกแล้วยังใช้ในการยืดตัวของกล้ามเนื้อและการจับตัวของเลือดอีกด้วย แต่ในงานวิจัยที่ประกาศออกมาเมื่อปี 2013 พบว่าเด็กและวัยรุ่นเกาหลี 70-80% รับประทานแคลเซียมไม่เพียงพอนะครับ ในช่วงวัยรุ่นนั้นปริมาณแคลเซียมที่แนะนำคือ 700-900 มิลลิกรัม และหากทานควบคู่กับวิตามินดีจะทำให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้น วิตามินดีนั้นถ้าเราออกไปรับแดดบ้างก็จะสังเคราะห์เองได้ แต่เพราะปัจจุบันมีการลดกิจกรรมกลางแจ้งเยอะ ปริมาณที่ร่างกายสร้างเองได้นั้นจึงไม่เพียงพอครับ ดังนั้นการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีทั้งแคลเซียมและวิตามินดีก็จะดีมากๆเลยครับ ส่วนธาตุเหล็กแม้ว่าในร่างกายจะมีปริมาณไม่เยอะเหมือนแคลเซียม แต่จะไปต่อการสร้างเม็ดเลือดและการเพิ่มกล้ามเนื้อครับ ในช่วงวัยเจริญเติบโตกล้ามเนื้อจะถูกพัฒนาเป็นพิเศษ และเด็กผู้หญิงก็จะเริ่มมีประจำเดือน ซึ่งจำเป็นต้องใช้ธาตุเหล็กมากขึ้น และยังมีงานวิจัยออกมาอีกว่าส่วนใหญ่เด็กๆ ไม่ได้ทานธาตุเหล็กมากเท่าปริมาณที่ร่างกายของพวกเขาต้องการ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทานเนื้อสัตว์ที่มีธาตุเหล็กเยอะๆนะครับ แต่ถ้าคิดว่ายังขาดอยู่ก็ให้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธาตุเหล็กได้ครับ ซึ่งถ้าทานวิตามินซีเข้าไปด้วย วิตามินซีจะไปรวมกับธาตุเหล็ก ก็จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าทานผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคู่ไปด้วยก็ดีครับ ส่วนนี้มีข้อควรระวังอยู่นะครับ เพราะท่อในการดูดซึมแคลเซียมและธาตุเหล็กอยู่ที่เดียวกัน ถ้าทานสองอย่างนี้พร้อมกันมันจะขัดขวางการดูดซึมของกันและกัน ถ้าจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ทานธาตุเหล็กคู่กับวิตามินซีก่อนอาหาร แล้วทานแคลเซียมคู่กับวิตามินดีหลังอาหารจะดีมากเลยครับ ผมก็ได้พูดถึงสารอาหารที่เกี่ยวกับการเติบโตของสมองและความสูงไปแล้ว นอกเหนือจากคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ตอนที่เขายังเด็ก การที่เราอ่านหนังสือให้ลูกฟังชวนคุยร้องเพลงให้ฟัง การเล่นกับพวกเขาจะเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมอง และช่วยเพิ่มความสามารถทางปัญญาได้ครับ และการออกกำลังกายทั้งแบบ cardio และแบบบริหารร่างกาย จะช่วยในการหลั่ง growth hormone ด้วย และนี่คือเนื้อหาที่ผมเตรียมมาในวันนี้ครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ และหวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อการเลี้ยงลูกของคุณครับ ขอบคุณครับ